ตอนที่ ยี่สิบเก้า กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสนอรายการ สาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับ สาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ ขอเสนอเรื่อง เชื้อบีที เชื้อบีทีเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พบอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก ทั้งในดิน น้ำ เศษพืช หรือบนต้นไม้ จัดเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ สามารถนำมาใช้กำจัดแมลงศัตรูพืช และศัตรูมนุษย์ได้มากมายหลายชนิด เนื่องจากมีความเฉพาะเจาะจงสูง ในการทำลายเฉพาะแมลงเป้าหมายนั้น จึงมีความปลอดภัยสูงต่อมนุษย์ และสัตว์เลือดอุ่น รวมทั้งปลา นก และแมลงมีประโยชน์ในช่วงผสมเกสรเช่น ผึ้ง ต่อ แตน เป็นต้น จากข้อดีของความเฉพาะเจาะจงต่อแมลงเป้าหมายทั่วโลก จึงได้มีการวิจัยและพัฒนาเชื้อบีทีอย่างกว้างขวาง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำมาใช้เป็นสารชีวินทรีย์ ควบคุมแมลงศัตรูพืช และศัตรูมนุษย์ครับ พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไป สนใจสาระทางการเกษตร ขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตร สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสองเจ็ด ศูนย์ สองห้าหกสอง ศูนย์หนึ่งหกห้า